มาถึงช่วงชิมกันแล้วนะคะ มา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  งึบ
อืมอยากลองมั่งเอาคนละชิ้นเลยไหม
ลองชิ ลองชิลองมาแบบกำลังดีพอดีคำแป้งด้วยแป้งด้วยแป้งด้วย
อุ๊ย นี่ขอกินเนื้อก่อนเลย
กินเนื้อก่อน
อุ้ยเนื้ออร่อย
มีอุ้ยด้วยอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวลองทานคู่กับแป้ง
อือฮึเนี่ย อืมอืมเนื้ออร่อยจริง
อืม มันเหมือนแพนเค้กอะแป้งอะเนาะแป้งเครป
ง่ายหนูว่า ดีกว่าซื้อ
โรตี
ดีกว่าซื้อโรตีสำเร็จเพราะนั้นเนื้อมันจะ
อืม
มันจะไม่เนียนเท่านี้เนาะคืออาจจะเป็นแบบว่ามันแห้งกว่าใช่ว่าแล้วก็ต้อง
อืมมันแห้ง อืมอะไรอะสวยอะเป็นน้ำร้อนอะ
กาแฟ
ไม่ใช่เขาเรียกกาแฟอะไรอันเนี้ย มันเป็นเต้งด้วยเดี๋ยวมันไล่สีเลยนะ
คาปูชิโน่ร้อนค่ะ
มีฟองนมด้วยอะ
อ่ะแน่นอนค่ะ
อยากลองมาก
อยากลองปะล่ะ
อืม
คราวที่แล้วนะคุณผู้ชมทำกาแฟแบบเป็นคาปูชิโน่เย็นเป็นไอซ์คาปูชิโน่ให้ลอง
อืม
ให้พี่ไก่ได้ลองแล้วซึ่งก็คือทำมาจาก Nescafe Dolce Gusto อันนี้แหละแต่ว่าคราวที่แล้วหน้าตาเป็นอีกแบบหนึ่งคราวนี้พาตัวเล็กมา
อ๋อ
ตัวเล็กมารุ่น Geminio อันนี้ซึ่งความสามารถทุกอย่างเท่ากันแรงดันเท่ากันแต่ว่าตัวบรรจุน้ำข้างหลังแค่นี้นี่เองก็คือว่า
อืม อ๋อ
เล็กย่อมลงมาอีกนิดหน่อย
สะดวกเนอะสำหรับครัวแบบ
ใช้แล้วครัวเล็กครัวคอนโดอะไรอย่างเงี้ยเบาๆแล้วก็
อยู่สองคนเออเออเออใช่
แน่นอนว่ายังใช้กับตัวของแคปซูลอันนี้ได้คุณพี่เป็นรับเป็นกาแฟร้อนนะคะ
อืมพี่อยากลองเพราะว่ามันคือหนึ่งสวยแล้วมันมีฟองนมด้วยอะ
อยากรู้ใช่ไหมว่ามันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยหรือเปล่า
เออเออเออสงสัย
จัดเลย
มันทำยากไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มันต้องแบบ อุ้ยมันแบ่งชั้นได้อย่างนี้เลยนะ
คุณพี่ดูใช้แคปซูลสองแคปซูลเหมือนกันก็คือกาแฟอันนึง
อืม
แล้วก็นมอันนึงนะคะเราใช้นมและสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเอ๊ะแล้ววิธีทำจะยังไงต้องมานั่งท่องสูตรอะไรหรือเปล่าไม่ต้องเลยนะคะเพราะว่าวิธีทำเนี่ยระบุเอาไว้อยู่ตรงข้างหน้าของแคปซูลอยู่แล้วนั่นก็คือมีขีดระบุให้อย่างอันนี้นะคะเป็นนมนะเป็นแคปซูลนมสำหรับคาปูชิโน่ร้อนนะคะก็ปรับระดับของเครื่องขึ้นไปที่หกขีด อ่าที่หกขีดแบบนี้นะคะส่วนสำหรับแคปซูลที่เป็นกาแฟก็คือใช้แค่ขีดเดียวเท่านั้นเองนี่ นะ จึ๊งอันนี้เครื่องเราเปิดรอแล้ว
ใส่กาแฟก่อนได้ไหมคะ
ใส่นมก่อนสิคะเพราะว่านมเราจะมีปริมาณมากกว่าคุณพี่อยากได้ให้มันเป็นชั้นอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
อ่าอ่าใช่ ไหนทำไงอ่ะ เหมือนจะยากเลยอ่ะ
ชึบ
อ๋อช่วยแบบ
คราวที่แล้วเรากดเย็นใช่ไหมคราวนี้เป็นกาแฟร้อนกดด้านร้อนนะครับผม
อ๋อ ค่ะ อืมอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นชั้นแบบแก้วของอินทิราหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
แต่นมหอมมากเลยอ่ะนี่ถ้าถ้าดื่มเป็นนมอุ่นก่อนนอนนี่ได้เลยเนาะ
จริง สวรรค์
อ๋อแล้วเช้าก็กินกาแฟกลาง
กินกาแฟเบิ้ลสองแคปซูล
อ่า กลางคืนก็ดื่มนม
ก็เอาก็เราปรับตัวให้เหมาะเราปรับให้เหมาะเราปรับให้เหมาะ
อ่าใช่ไหม เขาบอกดื่มนมอุ่นก่อนนอนอ่ะ
แล้วเยอะมาก นี่คือแก้วไซส์ใหญ่นะ
อืม
ไซส์แบบว่าเป็นไซส์คาปู
เฮ้ยแล้วมันมีฟองนมเหมือนตามร้านเลยอ่ะ
เก๋ละอ่าโอเคนี่คือนมนะ
มาก จ้ะ
เอาออกก่อน
อ่ะฝากพี่ไว้ไหมอ๋อ
นี่ค่ะจากนั้นก็เป็นแคปซูลของกาแฟ
อืม อันนี้กี่ขีดคะ
เลื่อนลงขีดเดียวครับผม แล้วก็กด
กดร้อน
ดู
อืม อุ้ยมันค่อยๆไหลลงมาผสมกันอะ
ใช่แล้ว
แล้วมันก็แยกเป็นชั้นๆอะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมืออาชีพมากอะ
เก๋ปะล่ะ
คือนี่ถ้าถ้าสมมติว่าอยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้านเนี้ย
อือฮึ
แล้วมีเครื่องนี้สักเครื่องนะแต่ว่าไม่ให้สามีเห็นนะแล้วแอบมาทำสามีต้องคิดว่าไปเรียนชงกาแฟมาแน่เลย
ก็โอเคอยู่นะเอาจริงๆเพราะว่าคือสโลแกนของ Nescafe Dolce Gusto เนี่ยนะก็คือว่าเหมือนยกนะเครื่องทำกาแฟร้านกาแฟแบบมืออาชีพเอามาไว้ที่บ้านอยู่แล้วออกมาเป็นแบบนี้เขียนลายข้างบนนี่เป็นแบบเป็นอาร์ตได้อีกนะ
อ๋อ ไหนอ่ะเดี๋ยวพี่ขอลองสิ
อ่ะชิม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 
ไม่ใช่เราอยากลองเขียนลาย
จะลองเขียนลายตอนนี้เหรอคะคุณพี่คุณพี่สนใจน้องสักนิดนึงไหมคะ แหมนี่ก็จะเขียนเลยทันทีอ่ะคุณผู้ชมนะคะใครที่สนใจนะคะสำหรับเครื่องทำกาแฟ Nescafe Dolce Gusto นี้นะคะอย่างที่บอกไปว่ามีสองรุ่นด้วยกันนะคะอันนี้เป็นรุ่นเล็กแล้วก็คราวที่แล้วเราพารุ่นใหญ่มาให้ดูแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องของแรงดันนี่เท่ากับเครื่องทำกาแฟไซส์ใหญ่ๆตามร้านเลยทีเดียวนะคะใครสนใจสามารถติดต่อได้ตามข้างล่างนี้แล้วกันค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะน้องๆสาวๆมีอะไรดีมาฝากเรากันไปพบกับพวกเธอกันเลยค่ะ